ยายหวัดดี
ไหว้พระเด้อ
เจียมีไหนล่ะ
บนบ้าน ตุกตะกร้านอนนั่งงานพูด อันนี้เขาจะจางอีด่าเนาะ
เดี๋ยวลูกเลยมึงไปลูกไอ้น้ำหดมึงนะลูกแล้ว ลูก ลูกแล้ว ไปแกเพสลีมึง ลูกแลลูกแลอุ้ยใส่เข่าเด้อ
โอ้ กี่โมงแล้วเนาะ
ต่อแต่แวง
ถ้าไปขอตังค์แม่ฮะก่อน ให้จะไปแอ่ว
สาม ยาย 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 ขอตังค์ 200 ข้าจอยไปโว้ย
เออ บ่มี บ่มี มี 100 เดียว จะเอาก็
เอามาเต๊อะ โว้ย
เอา เบียร์จะโดนแล้ว
จะไปสั่งเนอะ ป้า เอาเหล้าขวดหนึ่ง
อ๋อ สตางค์
เฮ้ย เราไปกินในร้าน
เออ ไปกินไหนดี ไปตี้นึ่งบ่ นี่หาปลาปอย หาปลาเชื่อ แล้วก็ขอย
โอ้ย มึงกะ ไป เน็ตเดอร์ เน็ตเดอร์
เย้
เอ้ย
เฮ้ย สุยกิ๋นบ้านหลังนี้แก มันเป๋นบ้านร้างนี่ ดูสิ เหมยดู ง่าว ใค่ไปกิ๋นตี้นี่ล่ะ ถ้ากิ๋นตี้นี่คนเฒ่าก็ไล่บุบละกา มานี่ตวยหามา เฮ้ย เอารถ เอารถ ลง ลง ไป ไป ปะตั๋ว กูไปเบยกับตั๋ว เออ มา มา นั่งนี่ นั่งนี่ นั่ง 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 นั่ง
บรรยากาศมันได้
เฮ้ย วันพูกน่ะ หาจะไปโฮงเฮียน ถ้าหากปล่อยหาจะโดด สุดจะโดดกะหาวะ
เอาว่ะ เอาว่ะ ครูก็บ่งาม ปากก็บ่ม่วน สวกก็สวก ครูบ่จ่ายนะ บ่ต้องมาถาม หน้าเข่งตาเข่ง
โอ้ย ทอก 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 อีกเหรอ ดูหน้าขึ้นไปกันนะ เอาเลย เอาก่อนเลย เอาก่อนเลย ขอขนมนมเฮแบบเรา มา
<laughs>
เฮียนเต๊อะ ไอ้ขี้คร้านเฮียน เซิร์ฟเป็นวิชาอังกฤษหัว มันจะภาษาโป้หาดู มา โดด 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 มา มา เฮ้ย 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 วิชาที่สองเขาขึ้นเฮียนบ่บะ วิชาสอง ขึ้นเฮียนบ่ ครูมันสวกบะ ขึ้นป้า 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 มา มา มา
ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ ช่วงนี้นะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่ใกล้จะถึงวันแม่แล้วใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็มีบทเพลงนะคะ ให้นักเรียนได้ดูนะคะ เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้รำลึกถึงพระคุณของแม่นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนี้ได้
แม่สวัสดี
น้องมีเรื่องจะอู้ตุย น้องขอโทษเนอที่ผ่านมา ที่น้องทำนิสัยบ่ดี โดดเฮียน แอ่วดี กินเหล้ากินเบียร์ บ่จ้วยอุ๊ยเยียะก๋าน บ่เหมือนน้องตี้นิสัยดี จ้วยอุ๊ยเยียะก๋านมาตลอด น้องขอโทษแต๊ๆ ล่ะ ต่อไปน้องจะทำให้ดีกว่านี้
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน รอผมหน่อยสิ มาลงมานี่หน่อย
ตอนนี้ อัน ก็ <laughs> หื้อทำตั๋วดีๆ อย่าไปเกเร หื้อนิสัยดีๆ ตั้งใจ๋เฮียนนักๆ ได้นะ ดีๆ